ผมเตรียมถ่าน ลิเธียมไอออนไว้ 6 ตัวนะครับ เป็นขนาด 18650 นะครับ ผมเขียนเรียงเลขไว้นะครับ 6 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ หมายเลขผมเขียนไว้ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนเลขที่ผมแปะไว้ข้างบนนี้คือเลขอะไรนะครับ ตัวนี้คือขนาดความจุนะครับ ซึ่ง นะครับตัว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตัวนี้สามารถ เก็บประจุได้หรือปล่อยประจุไปนะครับ ก็คือมีความจุอยู่ที่ 2,000 ตัวนี้ครับ 2,000 อีก 68 มิลลิแอมนะครับ 2,068 มิลลิแอม นะครับ ตัวนี้ก็จะ 2,066 มิลลิแอม ส่วนที่จะทราบได้ยังไงนะครับ ก็คือ จะต้องเช็คด้วยเครื่องครับ ตรวจเข้าเครื่องวัดนะครับถ่านที่เราซื้อมาเนี่ยบางทีอย่าง รุ่นนี้นะครับ เขาจะกำหนดไว้นะครับบางทีจะไม่ค่อยบอกมานะครับ ว่าจะบอกว่ามาเป็นแบตขนาด 18650 นะครับ ก็ขนาด 3.7 โวลต์ นะครับ แต่เขาจะไม่บอกมิลลิแอมหรือบางเจ้าบางผู้ผลิตก็จะบอกมิลลิแอมไว้นะครับ แต่จะจริงไม่จริง เราต้องผ่านการวัดครับ ซึ่งเราต้องมีเครื่องวัดค่ามิลลิแอมนะครับ ที่ตัวนี้ผมได้ทำการวัดค่ามาทั้งหมดแล้วนะครับ ใช้เวลาวัดค่านี่ นานหลายชั่วโมงนะครับ ทิ้งไว้เพราะมีขั้นตอนในการวัด การชาร์จการใช้ประจุอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นกว่าจะได้ค่านี้มาก็ใช้เวลาครับ อันนี้ผมวัดค่าได้แล้วนะครับ ทีนี้ แบตเตอรี่เนี่ยเมื่อเรารู้โวลต์แล้วเนี่ยครับรู้ความจุแล้วเนี่ย เราจะมาจัดเซตเนี่ยเราต้องรู้ความต้านทานด้วย มิฉะนั้น แบตเตอรี่ที่เราเอามาจัดเซตรวมกันเพื่อที่จะ อย่างสมมติว่าให้เป็น นะครับแบตเตอรี่1ก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่มาเกต้าตัวนี้จะใช้รุ่นนี้3ก้อนนะครับ
นะครับ จะใช้ 3 ก้อนอนุกรมกันนะครับ
ถ้าเกิด ความต้านทาน ของตัวถ่านซึ่งห่างกันมากๆเนี่ย จะทำให้การชาร์จขาดประสิทธิภาพ นะครับ เก็บไฟได้ไม่อยู่ ชาร์จไฟได้ไม่เต็มทั่วถึงกันทุกก้อนนะครับ เกิดความร้อนและเกิดความเสื่อม กับตัวแบตเตอรี่เองแล้วก็เครื่องมือ ซึ่งใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะแพ็คเข้าไปเนี่ย ไม่ใช่แค่เราได้ถ่านมา วัดโวลต์ได้แล้วเราก็แพ็คเข้าไปเลยไม่ใช่นะครับ เราต้องดูหลายๆอย่างครับต้องวัดหลายๆค่า นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมจำเป็นต้องซื้อตัววัดค่า IR มานะครับ เพื่อที่จะจัดเซตแบตเตอรี่ให้เข้าชุดกัน match กันที่สุดนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่เองแล้วก็เครื่องมือไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ด้วยครับ โอเคครับตอนนี้ผมจัดเซตอยู่6ตัวนะครับตอนนี้ความจุที่ผมวัดได้ก็ใกล้เคียงนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ 2,000 มิลลิแอมป์ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่มือสองครับ มันอยู่ใน แบตเตอรี่ซึ่งมากับเครื่องโน้ตบุ๊กซึ่งมีอายุการใช้งานอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอาจจะหลายปีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานแบตเตอรี่ที่ใช้งานนานๆเนี่ย ความต้านทานจะเพิ่มขึ้น ความจุ จะลดลงตามอายุงานนะครับเพราะฉะนั้นที่วัดได้เนี่ยก็คือความจุซึ่งมันลดลงแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยความจุอาจจะน่าจะมากกว่านี้นะครับตอนนี้ลดลงเหลือเท่านี้แต่ถือว่าก็เป็นเรทที่ใช้ได้ครับเรายังสามารถนำมาใช้งานได้นะครับผมจะ จดไว้นะครับแบตเตอรี่ ลูกที่1 2 3 4 5 6นะครับ ตัวแรกนะครับ58.17 มิลลิโอห์มนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นโวลต์นะครับ 3.67 โวลต์ ผมจะไม่วัดนะครับ 58.17 โอห์มนะครับตัวที่1เราจะจดเอาไว้ 58.17 นะครับ ไว้ก่อนตัวที่2 62.03 โอเคครับ 62.03 61.91 59.36 61.70 เดี๋ยวผมเรียงใหม่นะครับ ตัวที่1จะได้ 58.17 ตัวที่2จะได้ 62.03 ตัวที่3จะได้ 61.1 โอเคนะครับ เราจะได้ค่าตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมมาจัดเซตนะครับ เราก็ดูความต้านทานที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะไปจัดเซต อยู่ที่ว่าเราจะจัดเซต กี่ตัวนะครับ จัดเซตกี่ตัว สมมุติว่าเราจะ นำมา ขนานกัน นะครับ นำขนานกัน เราก็จะมาจัดเซตคู่ตามนี้นะครับ นี่ครับ จะขนานกัน ก็คือลบลบบวกบวกนะครับถ้าจะขนานกันนะครับถ้าจับอนุกรมกันก็บวกไปลบบวกไปลบเรื่อยๆครับกี่ก้อนก็แล้วแต่นะครับ จะกี่ก้อนก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมจะเรียงก่อนนะครับ เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ เริ่มจาก นะครับ 58.17 ก่อนนะครับ ตัวที่1นะครับ 58.17 น้อยที่สุดนะครับ ก็ ตัวนี้มาเป็นตัวที่1ปากกาผมไม่ค่อยติด ต่อไปก็เป็น 59.36 เป็นตัวที่2นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น60กว่านะครับก็จะเป็น 61.70 เป็นตัวที่3นะครับ ตามด้วยตัวที่4 61.91 ครับ ตัวที่5จะเป็น 62.03 ตัวที่6ก็จะเป็น 63.99 นะครับ ถ้าจะเรียงกันก็เป็นตามนี้นะครับ ถ้าผมจะจัดคู่นะครับเพราะผมจะจัดคู่ ผมก็จะเอา นะครับ59กับ58นี่ ต่างกันอยู่แค่1กว่านะครับ1กว่ามิลลิโอห์ม ครับจัดเซตเข้ากันได้นะครับ1กับ2ตัวที่1กับตัวที่4นะครับ นี่ครับ ตัวที่1กับตัวที่4นะครับ ก็คือตัวที่1 58.17 มิลลิโอห์ม ตัวที่4 59.36 นะครับ อันนี้คือต่างกัน แค่1โอห์มนะครับ ก็ถ้ามีอยู่แค่6ตัวนี้จะเข้าตัวไหนตัวนี้จะเหมาะกับที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมีมากกว่านี้เราสามารถที่จัดตัวที่เป็นตัวเลขเดียวกันได้ก็จะดีกว่านะครับ เช่นนะครับเช่นผมจะแยกตัวนี้61นะครับ 61.91 กับ 61.70 เห็นไหมครับ จะเป็นขนาด61มิลลิโอห์มเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยเพราะนั้น ตัวที่3กับ5นะครับตัวที่3กับ5นะครับจะแมทกันมาก นะครับ3กับ5แมทกันมากเพราะว่าค่าความต้านทาน61ปลายๆ เหมือนกัน เห็นไหมครับ61ปลายๆเหมือนกัน นะครับ เวลาชาร์จเข้าหรือคลายประจุจะคลายออกชาร์จเข้าพร้อมๆกันและคลายประจุออกเท่าๆกัน นะครับ แล้วความจุซึ่งมีอยู่2062กับ2095เห็นไหมครับ ความจุ ก็จะใกล้เคียงกันด้วยเพราะฉะนั้นชุดนี้จะเป็นชุดที่แมทกันมากครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการจัดเซตนะครับ แต่ว่าการจะจัดเซตนอกจากเรามีขั้นตอนอื่นๆแล้วเราจะต้องไป balance โวลต์อีกนะครับ balance โวลต์ให้โวลต์2ก้อนเนี่ยเป็นโวลต์ที่เท่ากัน นะครับเป็นโวลต์ที่เท่ากันเพื่อให้เวลาใช้งานจะชาร์จได้เท่าๆกันและปล่อยกระแสได้ใกล้เคียงกันแล้วความเสื่อมก็จะไปพร้อมๆกันด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูอีกตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้คือถ่านใหม่นะครับ ถ่านใหม่นะครับ เป็นถ่าน ลิเธียมไอออนเหมือนกันนะครับ NCR 18650B นะครับตัวนี้ warranty โดย ลิโตกาล่านะครับตัวนี้จะมี warranty อยู่ นะครับ รุ่นนี้เขาบอกว่า 3,400 มิลลิแอม นะครับ 3,400 มิลลิแอมแต่เขาไม่ได้ตีมานะครับเขาไม่ได้ตีมาแต่ผมได้ทำการวัดเรียบร้อยแล้วล่ะ ชุดนี้วัดด้วยเครื่องวัดความจุแล้ว ได้ประมาณ 3,400 มิลลิแอมจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าความต้านทาน ค่าถ่านในความต้านทานยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ยิ่งน้อยยิ่งดี เพราะ การชาร์จจะเร็วนะครับ แล้วก็ถ่านจะไม่ร้อนนะครับการคายประจุก็จะดีด้วยครับ เดี๋ยวผมวัดตัวนี้ดูนะครับว่า ค่าความจุเท่าไหร่ค่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับ โอเคจอนะครับ 30.44 มิลลิโอห์ม นะครับ30นะครับแถวบน 30.43 นะครับ ครับอาจจะวิ่งอยู่จะอยู่ที่ประมาณ30มิลลิโอห์มนะครับ นะครับ จะ มีความต้านทาน น้อยกว่าชุดสีแดง ชุดเมื่อสักครู่ อยู่ประมาณ30มิลลิแอมเลยเห็นไหมครับครึ่งครึ่งเลยนะครับ อันเนื่องมาจากนี่คือถ่านใหม่ครับนี่คือถ่านใหม่ความต้านทานจะน้อยนะครับ ของดีๆความต้านทานจะน้อยนะครับ แล้วก็ถ่านนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วใหม่ๆก็อาจจะความจุสูงความต้านทานน้อยเหมือนกันนะครับแต่พอผ่านการใช้งานไปนานๆเนี่ย ก็จะเสื่อมไปตามสภาพนะครับ ถ่าน ไว้ให้ดูถ่านบางตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นถ่าน18650เหมือนกันนะครับเป็นถ่านจีนทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่า โวลต์ กับความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โวลต์อยู่ที่ 3.8 เห็นไหมครับโวลต์จะสูงอยู่ แต่ดูความต้านทานนะครับ 4273 ดูหน่วยนะครับหน่วยข้างหลังเป็นโอห์มนะครับไม่ใช่มิลลิโอห์มเป็นโอห์ม 4.258 โอห์ม ถ้าจะอ่านเป็นมิลลิโอห์มเทียบกับเมื่อกี้ก็คือ400กว่ามิลลิโอห์มครับ400กว่ามิลลิโอห์ม เห็นไหมครับ มากกว่าชุด สีแดงกับสีเขียวกี่เท่าตัวเห็นไหมครับ400มิลลิโอห์มอันนี้60กว่ามิลลิโอห์ม ตัวนี้30มิลลิโอห์ม ตัวนี้600 400กว่ามิลลิโอห์มนะครับ ครับ 4,000 กว่าโอห์มนะครับเท่ากับว่า400กว่ามิลลิโอห์ม ความต้านทานสูงมากครับเป็นถ่าน no name นะครับ เห็นไหมครับเราถ้าเราจับดูโดยมากเราจะมีพวกมิเตอร์ทั่วๆไปที่จะวัด ว่าถ่านเนี่ยกี่โวลต์ ถ่านตกก็โวลต์น้อยโวลต์ต่ำถ่านมากโวลต์ดีไม่ได้แปลว่าถ่านคุณภาพดีนะครับ โวลต์ดีอาจจะเก็บไฟไม่อยู่ใช้ไปปุ๊บไฟหมดชาร์จไม่ให้เข้า นะครับ โอเคครับ จะรีวิวตัวนี้ก็นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับผม ก็เครื่องนี้ก็ตอนนี้ครับประสิทธิภาพ กับราคาผมว่าก็น่าจะคุ้มค่าดีครับตัวนี้ราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ก็วัดค่าจะมีตัว คลิปตัวนี้ครับที่ผมไม่ได้ลอง นะครับ ตัวพบตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแบบหนีบและจะหนีบกับจุดที่สามารถหนีบได้ประเภทฐานที่มีขั้วบวกที่หัว นูนๆนะครับ หรือว่าฐานที่มีขั้ว เป็นเกลียวที่หัวท้ายก็จะใช้ตัวนี้หนีบมันก็จะง่ายสะดวกนะครับ ก็มีเผื่อมาไว้นะครับ ดูทั่วไปก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นะครับ ตัวแรกนะครับ 58.17 มิลลิโอห์มนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นโวลต์นะครับ 3.67 โวลต์ ผมจะไม่วัดนะครับ 58.17 โอห์มนะครับ ตัวที่ 1 เราจะจดเอาไว้ 58.17 นะครับ ทำไว้ก่อน ตัวที่ 2 62.03 61.91 59.36 61.70 เดี๋ยวผมเรียงใหม่นะครับ ตัวที่ 1 จะได้ 58.17 ตัวที่ 2 จะได้ 62.03 ที่ 3 จะได้ 61.1 โอเคนะครับ เราจะได้ค่าตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมมาจัดเซตนะครับ เราก็ดูความต้านทานที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไปจัดเซต อยู่ที่ว่าเราจะจัดเซต กี่ตัวนะครับ จัดเซตกี่ตัว สมมุติว่าเราจะ นำมา ขนานกัน จะขนานกัน ก็คือลบลบบวกบวกนะครับ ถ้าจะขนานกันนะครับ ถ้าจับอนุกรมกันก็บวกไปลบบวกไปลบเรื่อยๆครับ กี่ก้อนก็แล้วแต่นะครับ จะกี่ก้อนก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมจะเรียงก่อนนะครับ เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ เริ่มจาก นะครับ 58.17 ก่อนนะครับ ตัวที่ 1 นะครับ 58.17 ต่อไปก็เป็น 59.36 เป็นตัวที่ 2 นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น 60 กว่านะครับ ก็จะเป็น 61.70 เป็นตัวที่ 3 นะครับ ตามด้วยตัวที่ 4 61.91 ครับ ตัวที่ 5 จะเป็น 62.03 ตัวที่ 6 ก็จะเป็น 63.99 นะครับ ถ้าจะเรียงกันก็เป็นตามนี้นะครับ ถ้าผมจะจัดคู่นะครับเพราะผมจะจัดคู่ ผมก็จะเอา นะครับ59กับ58นี่ ต่างกันอยู่แค่1กว่านะครับ1กว่ามิลลิโอห์ม ครับจัดเซตเข้ากันได้นะครับ1กับ2ตัวที่1กับตัวที่4นะครับ นี่ครับ ตัวที่1กับตัวที่4นะครับ ก็คือตัวที่1 58.17 มิลลิโอห์ม ตัวที่4 59.36 นะครับ อันนี้คือต่างกัน แค่1โอห์มนะครับ ก็ถ้ามีอยู่แค่6ตัวนี้จะเข้าตัวไหนตัวนี้จะเหมาะกับที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมีมากกว่านี้เราสามารถที่จัดตัวที่เป็นตัวเลขเดียวกันได้ก็จะดีกว่านะครับ เช่นนะครับเช่นผมจะแยกตัวนี้61นะครับ 61.91 กับ 61.70 เห็นไหมครับ จะเป็นขนาด61มิลลิโอห์มเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยเพราะนั้น ตัวที่3กับ5นะครับตัวที่3กับ5นะครับจะแมทกันมาก นะครับ3กับ5แมทกันมากเพราะว่าค่าความต้านทาน61ปลายๆ เหมือนกัน เห็นไหมครับ61ปลายๆเหมือนกัน นะครับ เวลาชาร์จเข้าหรือคลายประจุจะคลายออกชาร์จเข้าพร้อมๆกันและคลายประจุออกเท่าๆกัน นะครับ แล้วความจุซึ่งมีอยู่2062กับ2095เห็นไหมครับ ความจุ ก็จะใกล้เคียงกันด้วยเพราะฉะนั้นชุดนี้จะเป็นชุดที่แมทกันมากครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการจัดเซตนะครับ แต่ว่าการจะจัดเซตนอกจากเรามีขั้นตอนอื่นๆแล้วเราจะต้องไป balance โวลต์อีกนะครับ balance โวลต์ให้โวลต์2ก้อนเนี่ยเป็นโวลต์ที่เท่ากัน นะครับเป็นโวลต์ที่เท่ากันเพื่อให้เวลาใช้งานจะชาร์จได้เท่าๆกันและปล่อยกระแสได้ใกล้เคียงกันแล้วความเสื่อมก็จะไปพร้อมๆกันด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูอีกตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้คือถ่านใหม่นะครับ ถ่านใหม่นะครับ เป็นถ่าน ลิเธียมไอออนเหมือนกันนะครับ NCR 18650B นะครับตัวนี้ warranty โดย ลิโตกาล่านะครับตัวนี้จะมี warranty อยู่ นะครับ รุ่นนี้เขาบอกว่า 3,400 มิลลิแอม นะครับ 3,400 มิลลิแอมแต่เขาไม่ได้ตีมานะครับเขาไม่ได้ตีมาแต่ผมได้ทำการวัดเรียบร้อยแล้วล่ะ ชุดนี้วัดด้วยเครื่องวัดความจุแล้ว ได้ประมาณ 3,400 มิลลิแอมจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าความต้านทาน ค่าถ่านในความต้านทานยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ยิ่งน้อยยิ่งดี เพราะ การชาร์จจะเร็วนะครับ แล้วก็ถ่านจะไม่ร้อนนะครับการคายประจุก็จะดีด้วยครับ เดี๋ยวผมวัดตัวนี้ดูนะครับว่า ค่าความจุเท่าไหร่ค่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับ โอเคจอนะครับ 30.44 มิลลิโอห์ม นะครับ30นะครับแถวบน 30.43 นะครับ ครับอาจจะวิ่งอยู่จะอยู่ที่ประมาณ30มิลลิโอห์มนะครับ นะครับ จะ มีความต้านทาน น้อยกว่าชุดสีแดง ชุดเมื่อสักครู่ อยู่ประมาณ30มิลลิแอมเลยเห็นไหมครับครึ่งครึ่งเลยนะครับ อันเนื่องมาจากนี่คือถ่านใหม่ครับนี่คือถ่านใหม่ความต้านทานจะน้อยนะครับ ของดีๆความต้านทานจะน้อยนะครับ แล้วก็ถ่านนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วใหม่ๆก็อาจจะความจุสูงความต้านทานน้อยเหมือนกันนะครับแต่พอผ่านการใช้งานไปนานๆเนี่ย ก็จะเสื่อมไปตามสภาพนะครับ ถ่าน ไว้ให้ดูถ่านบางตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นถ่าน18650เหมือนกันนะครับเป็นถ่านจีนทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า โวลต์ กับความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โวลต์อยู่ที่ 3.8 เห็นไหมครับโวลต์จะสูงอยู่ แต่ดูความต้านทานนะครับ 4273 ดูหน่วยนะครับหน่วยข้างหลังเป็นโอห์มนะครับไม่ใช่มิลลิโอห์มเป็นโอห์ม
0.4258 โอห์ม
ถ้าจะอ่านเป็นมิลลิโอห์มเทียบกับเมื่อกี้ก็คือ400กว่ามิลลิโอห์มครับ400กว่ามิลลิโอห์ม เห็นไหมครับ มากกว่าชุด สีแดงกับสีเขียวกี่เท่าตัวเห็นไหมครับ400มิลลิโอห์มอันนี้60กว่ามิลลิโอห์ม ตัวนี้30มิลลิโอห์ม ตัวนี้600 400กว่ามิลลิโอห์มนะครับ ครับ 4,000 กว่าโอห์มนะครับเท่ากับว่า400กว่ามิลลิโอห์ม ความต้านทานสูงมากครับเป็นถ่าน no name นะครับ เห็นไหมครับเราถ้าเราจับดูโดยมากเราจะมีพวกมิเตอร์ทั่วๆไปที่จะวัด ว่าถ่านเนี่ยกี่โวลต์ ถ่านตกก็โวลต์น้อยโวลต์ต่ำถ่านมากโวลต์ดีไม่ได้แปลว่าถ่านคุณภาพดีนะครับ โวลต์ดีอาจจะเก็บไฟไม่อยู่ใช้ไปปุ๊บไฟหมดชาร์จไม่ให้เข้า นะครับ ดูทั่วๆไปก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ